สวัสดีค่ะ อยู่กับเราณัฐเจซี สตอรี่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเช็คอินที่ชายหาด Agadir กันนะคะ หลังจากที่ชายหาดได้ปิดเป็นเวลาค่อนข้างจะนานแล้วนะคะ วันนี้ที่ Agadir นะคะ ตั้งแต่เช้ามืดจนถึง 10 โมงกว่านะคะ ฝนตกนะคะ ดังนั้นวันนี้อากาศจึงดูค่อนข้างจะมืดครึ้มนิดนึงนะคะ อากาศที่ Agadir ช่วงนี้จะไม่ค่อยหนาวนะคะ อากาศจะสบายๆ อยู่ที่ประมาณ 12 องศาถึง 17 องศานะคะ และนี่ก็คือน้ำฝนนะคะ ที่ตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดจนถึงสายๆของวันนี้นะคะ มันจะเป็นน้ำที่ระบายมาจากภูเขาแล้วก็จากในเมืองนะคะ เพื่อระบายลงสู่ทะเลนะคะ ระบบการจัดการน้ำของที่นี่ค่อนข้างจะดีนะคะ มีท่อระบายน้ำ มีทางน้ำไหลสู่ทะเลนะคะ นี่เลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้สถานการณ์โรคโควิด -19 ที่ประเทศโมร็อกโกนะคะ ผู้ติดเชื้อค่อนข้างจะลดลงเยอะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณวันละ 300-400 คนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มจะมีการให้วัคซีนไปบ้างแล้วนะคะ ก็จะมีการดำเนินการเหมือนประเทศอื่นๆทั่วไปนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากฉีดให้กับ บุคลากรทางการแพทย์ก่อนนะคะ ก็ตามด้วยผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่สุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อก่อนนะคะ หลังจากที่อยู่ในบ้านมาค่อนข้างจะนานนะคะ วันนี้ เราก็ได้มีโอกาสมาเดินเล่นที่ชายหาด Agadir นะคะ อากาศสบายๆธรรมชาตินะคะ ผู้คนโมร็อกโกก็จะมาเดินเล่นกับครอบครัวลูกหลานประมาณนี้นะคะ ผู้คนค่อนข้างจะน้อยนะคะ วันนี้ไม่ค่อยเยอะ หลังจากที่ชายหาดได้ปิดเป็นเวลาค่อนข้างจะนานแล้วนะคะ ดังนั้นตรงบริเวณชายหาดนี่นะคะ ก็จะเป็น ฝูงนกมาเกาะกลุ่มกันเต็มเลยนะคะ ปกติแล้วถ้าชายหาดบริเวณนี้เปิดนะคะ ก็จะมีผู้คนไปเดินเล่นวิ่งเล่นออกกำลังกายนะคะ แล้วก็รวมถึงเด็กกลุ่มวัยรุ่นนะคะ มาเตะฟุตบอลกันตรงบริเวณนี้กันเลยค่ะ เดินเล่นชมวิวไปด้วยกันเลยค่ะ วันนี้อากาศสบายๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นรั้วเหล็กกั้นนะคะ ไม่ให้ผู้คนเดินลงไปที่ชายหาดนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเดินเล่นที่ชายหาด Agadir นะคะ ก็จะรู้สึกสบายๆผ่อนคลายขึ้นมานิดนึงนะคะ ดีกว่าอยู่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านอาหารกันนะคะ เพื่อรับประทานอาหารที่ร้านอาหารกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ณัฐเจซี สตอรี่ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ